อุ
อ๋อ้เนาะ
ยของแท้เลย
เนาะ
โอ้อันนี้มันกลิ่นน้ำมัน
อ่า
น้ำมันดีเซลเลยนะครับเนี่ย
อ่าคล้ายๆกัน
โอ้โห
มันเป็นพลาสติกมันผลิตเป็นน้ำมันได้หมดต่อไป มันไม่น่ามีขยะ มันกลายเป็นเป็นทองคำเนาะขยะทองคำ
โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับเมื่อนี้บ้านนี้สิพาพี่น้องมาเบิง สิ่งประดิษฐ์นะครับนวัตกรรมการกลั่นน้ำมันนะครับ การทำน้ำมันด้วยขยะนะครับถุงพลาสติกนะครับพี่น้องเด้อซึ่งถุงพลาสติกซุมื้อนี้เป็นปัญหาระดับประเทศและก็ระดับโลกครับแต่ว่ามื้อนี้มี คนที่สามารถคิดค้นเอาถุงพลาสติกแล้วก็มากันเป็นน้ำมันสามารถนำน้ำมันไปใส่ทั้งด้านการเกษตรบ่ว่าสิเป็นเครื่องตัดหญ้าเครื่องสูบน้ำ นะครับใส่ได้หลากหลายแห่งมื้อนี้สิพามานะครับพูดคุยกับ ผู้มีประสบการณ์และก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับนั่นก็คือผู้ใหญ่ประสิทธิ์ตะการฤทธิ์นะครับพิกัดนี่อยู่บ้านโน่นแดงตำบลบุงคล้านะครับอำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่ครับผู้ใหญ่สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
<laughs> นี่คือเครื่อง
อ่าอันนี้คือหม้อ ต้มน้ำมันต้มพลาสติก
ครับผม
เพื่อให้มาเข้าหอกัน นะครับหอกันน้ำมัน
อืม
หอกันน้ำมันก็จะมีเป็นสามส่วนนะครับ
ครับ
ท่อนี้ก็อธิบายเลยเนาะว่าจะได้รู้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงเลยเนาะก็คือความยาวของท่อนี้มันจะอยู่ที่เก้าสิบเซน
ครับผม
ดังนั้นหอกันนี้จะมีสามห้องครับ มีสามห้อง ห้องละสามสิบเซน
ครับ
แต่ละห้องก็คือหนึ่งมีมีมีสามชั้นเนาะชั้นแรกนี่ก็จะได้น้ำมัน อ่า น้ำมันดีเซลนะครับ เพราะว่ากันพลาสติกเป็นไอออกมาแล้วมันกระทบกับความเย็นแล้วจะมีหอกันก็คือตัวตัวที่ อ่าความถ่วงจำเพาะมันหนักกว่าเนาะมันหนักกว่ามันก็จะตกมาเป็น เป็นดีเซล
ครับ
ดังนั้นไอ้ที่เบากว่ามันจะลอยขึ้นอีกนะขึ้น ตัวที่สองมันก็จะความถ่วงจำเพาะมันก็จะสูงขึ้นเบากว่าหน่อยก็เป็น น้ำมันก๊าซอีกตัวหนึ่งข้างบนนี้ก็จะเป็น อ่าเบนซิน
ครับ
ครับดังนั้นหอกันพวกนี้จะได้แยกน้ำมันโดยที่เราไม่ต้องไปแยกเอง
โอ้โห
มันแยกของมันเองเนาะเพราะมันแยกโดยความ
ครับ
ความหนาแน่นความถ่วงจำเพาะของ อ่าตัวไอน้ำมันนะครับ
ครับ
ครับมันก็จะหยดเดี๋ยวขบวนการถ้าเราเผาไปก่อนนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูเราแต่เราไปดูที่อุณหภูมินะ
อื
อุณหภูมิความร้อนขึ้นหลักร้อยห้าสิบ
ม
แล้วมันก็จะเห็นนะครับ
ครับ
จะเห็นขบวนการชัดขึ้นเดี๋ยวครับ
วัตถุดิบที่เอามาเผานี่ก็สิเป็น ถุงพลาสติกบ่ครับผู้ใหญ่ครับ
ใช่ครับถุงพลาสติก
สามารถใส่อหยังได้แน่ครับผู้ใหญ่
ถุงพลาสติกเป็นพลาสติกได้หมดฮะ
ครับ
หลักๆก็คือ เป็นขวดแก้วเป็นอะไรพวกนี้ได้หมดครับเป็นพลาสติกเป็นผลิตเป็นน้ำมันได้หมดแต่ว่าถ้าเราจะเอาน้ำมันที่มีคุณภาพ ใส่กับเครื่องยนต์อะไรได้เราก็แยก โดยเฉพาะที่ถุงใสๆถุงใส่ ลักษณะเดียวกับถุง ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ นั่นจะได้น้ำมัน
ครับ
สวยงามมากเลยครับ นะครับ
อ๋อ
ครับ
ถุงถุงสี่เหลี่ยมถุงร้อนที่เขาใส่อาหาร
ถุงร้อนครับ เราเราสังเกตได้ว่าเราเอาไฟแช็กจุดดูมันจะติดไฟได้ดีเนี่ยนั่นคือคือเบนซินอย่างดีเลยนะ
ครับ อ๋อครับ
ไอ้ที่มันมันไม่ค่อยติดอะไรนั่นก็โอเคมันก็อาจจะเป็นดีเซลครับ
แสดงว่าอยู่อยู่ในถุงพลาสติกทุกชนิดกระบวนการผลิตเขามันจะมีส่วนประกอบของน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องบ่ครับอ๋อ
ใช่ครับ ยางรถยนต์เนาะเชือกปอฟางที่มัด โยงทุเรียนนะ
ครับ
เนาะแต่วันนี้เรามาคุยเรื่องพลาสติกครับ
อ๋อถุงพลาสติก
มันมีเยอะแยะครับ
ได้ทุกถุงเลย
ที่เขาเอาน้ำมันแล้วเอามา มาผลิตอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ แต่ว่าเขาเอามาปุ๊บนี่เขาต้องทำความสะอาดก่อนบ่ครับ
อ่าทำความ ถ้ามันไม่ไม่สกปรกก็ใส่ได้เลยถ้ามันมีน้ำมีอะไรก็ตากให้แห้งก่อนหรือเป็นถุงก๋วยเตี๋ยว
ครับ
มันเป็นมันเป็นสกปรกอะไรมากก็ควรจะล้างครับ
ครับ
แต่ถ้าเราเริ่มต้นจากครัวเรือนเราเนาะเราจะทำเองครัวเรือนเราเราเราบริโภคอาหารเราแยกอยู่แล้วไงเราไม่รวมกัน
ครับ
มันก็ภาระเรื่องของการล้างก็น้อยลงไป ใช่ไหม
อืมเอามาล้างแล้วก็ต้องให้เพิ่นแห้งเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
จังสิเอามามาเข้าโลงต้มได้
ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีน้ำผสม
ครับผมผู้ใหญ่ครับแล้วถ้าเป็นพวกขวดพลาสติกอีหยังสิได้บ่ครับ
ครับ ได้ครับ ขวดพลาสติก มันก็ได้แต่ว่ามันคือมันมีความเป็นกรดสูงเนาะ
ครับ
ดังนั้นเราก็เอาไปใช้แบบอื่น
อื
ใช่ไหมเอาไปเช่นเอาไปเผาอะไรจริงๆแล้วมันมีวัดเอาไปเผาศพครับ
ม โอ
เพราะว่า
้
อีกสองปีข้างหน้าทุกจังหวัดเมนศพต้องไม่มีควันครับ
ครับ
ดังนั้นไม่มีควันก็คือต้องใช้อะไรครับใช้น้ำมันกับก๊าซเผาศพครับ ดังนั้นจังหวัดกาญวัดคุกวัดเลยพระเป็นคนผลิตน้ำมันเผาศพเองหมดครับไปดูตัวอย่างได้ครับ
โอ้ สุดยอดครับ ขวดพลาสติกได้พลาสติกทุกชนิดนี่ก็ได้บ่ครับ
ครับ ครับ
อย่างเช่นนี่เข่งจังซี่ก็สามารถได้คือกันบ่ครับ
ได้ครับแต่มันได้น้อย
อ๋อได้น้อยครับ
ครับ ได้น้อยครับ
สรุปนี่เหมาะที่สุดดีที่สุดก็คือถุงพลาสติก
อ่า ใช่ครับที่เราไปซื้อของซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้ออาหารนั่นนะครับ
นะครับเนาะ ครับ
ที่เรา มันมันมันขายไม่ได้เนาะส่วนใหญ่เราจะทิ้งแล้วก็ข้างถนนเต็มเลยเนาะ
ครับ อ๋อ
ลอยเต็มเป็นถุงที่ลมพัดไปไปทั่วประเทศ
ครับ เด็กน้อยกินขนมจังซี่ก็เอาถุงแกะถุงทิ่ม
ใช่ครับถุงขนมเก็บเออเก็บเอาไว้ดังนั้น
ครับ โอ้
ต่อไป มันไม่น่ามีขยะ มันกลายเป็นเป็นทองคำเนาะขยะทองคำ
โอ้โห
<laughs> เพราะเพราะน้ำมันนั้นเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ประโยชน์อะไรเดี๋ยวก็อาจจะคลิปข้างหน้าเดี๋ยวจะโชว์ว่าเอาน้ำมันเดี๋ยวเราผลิตได้แล้วเราจะเอาน้ำมันไปทำอะไรเนาะ
ครับ ครับ
เนาะขบวนการทำแก๊สเนาะ
ครับ
ใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ได้มันก็อันนี้เป็นสิบสองเนาะ มันก็ เป็นพัดลมที่คอยเร่งไฟเนาะเร่งอุณหภูมิให้เตามันเดือดเนาะ
อืม
ดังนั้น มันก็สะดวกดี
อ๋ออันนี้จะเป็นเหมือนไดร์เป่าผมอะไรอย่างนี้เหรอครับผู้ใหญ่
อ่า มันเป็นไดที่ไปเป่าไอ้ลม
อ๋อ ครับ
ที่เขาแถมกับ เวลาเราซื้อที่นอนฟองน้ำอ่ะ
อ๋อครับครับ
ที่มีลมอ่ะ
แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องลง
ใช่ครับ
นี่ครับเติมน้ำมันเครื่องลงนี่ครับพี่น้อง
เติมน้ำมันเครื่องลง น้ำมันเครื่องเราต้องซื้อไหมไม่ครับเพราะทุกบ้านมีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์วันหลังไปถ่ายน้ำมันแล้วผมขอกลับด้วยครับ
ครับ ครับ
อย่าให้เขาครับเพราะเขาเอาไปขายอีกครับเนาะ
น้ำมันเครื่องเก่าไม่ต้องทิ้งครับใช้ประโยชน์ได้ครับเติมลงไป
ครับใช่ครับ หรือน้ำมันทอดซ้ำ
ครับ
อย่าทอดซ้ำบ่อยเดี๋ยวก่อมะเร็งใช่ไหมที่อนามัยบอกว่าอย่ากินของทอดซ้ำ
ครับ
น้ำมันทอดครั้งเดียวสองครั้งก็ควรจะเปลี่ยนทิ้งไปเนาะเราก็เก็บเอาไว้ในขวดเอามาเป็นเชื้อเพลิงเพื่อ
อืม ครับ
จะทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ
เชื้อเพลิงมีแค่นี้เองเติมหน่อยๆนึงนะครับพี่น้องนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันมันใช้ระบบหยดครับ
<laughs> อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูขบวนการคือคือใส่นี่หยดปั๊บ
ครับ ครับ
เราก็จะไปไหนก็ได้ไงปล่อยมันทำงานเองก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเป็นฟืนมันก็ค่อยนั่งซุกนะเพราะว่าฟืนมันก็จะต้องหมดืไป
อ ม นี่จุด จุดไฟแล้ว
ครับ ให้ให้ติดไฟก่อนแล้ว
ครับ
ให้
หลังจากนั้นก็เปิดพัดลมครับ
ครับเปิดเบาๆครับ
เปิดพัดลมโอ
เปิดอย่างนี้
้
มันก็จะติดไงปกติแล้ว ปกติแล้วไอ้ น้ำมันเครื่องนี่ติดไฟยากเนาะ
ครับ
หลายคนไปบอกก็ซื้อเอาน้ำมันใส่เฮ้ยเรากำลังหนีเรื่องน้ำมัน ใช่ไหมเพราะน้ำมันมันมีราคาแพง
อืม ครับ
มันมีปัญหากับเราแก๊สกับน้ำมัน จากใต้ดินใช่ไหม กระดาษอะไรพวกนี้ก็ได้หรือทิชชู่ก็ได้ก็ถ้านี่ก็ติดแล้วเห็นไหมไม่ต้องใส่ใส่มากก็ควน
ครับ โอ้นี่ติดแล้ว
ใช่ไหม ดังนั้นถ้าเราไม่มีแกนกลางอย่างนี้มันจะมีเขม่าและควัน
อืม
เห็นไหมพี่เห็นไหมเหม็นไหม
ครับ
มันจะไม่เหม็นแต่เดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งเผาไหม้สูงๆแล้วยิ่งไม่มีเลย
อืม
อ่านี่กำลังสตาร์ทเพื่อให้มัน มันเดือดถ้ามันเดือดแล้วมันหายเพราะมันจะเป็นเปลวไฟหมดเลยเดี๋ยวให้เห็นเลยครับ
เอาครับ ยกไฟเข้าไปแล้วครับพี่น้องนี่ ครับยกไฟเข้าไปแล้ว ครับ
โอ้
อ๋อตัวนี้เราก็เอา สุบไว้เฉยๆครับ
ใช่ครับ
<laughs> โอ้
นะ
นี่เริ่มการทำงานแล้ว
เดี๋ยวก่อนใส่นี่ก็ได้ครับเห็นไหมครับ
ครับ ใส่นี่ก็ได้หรือว่าจะใส่
ครับก็
ใส่ก๊อกก๊อกก็ได้
ครับ
บอกครับ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเรา ไปทำงานตัวอื่น
ครับ
หรือเราไปยืน
เกิด
ยืนอธิบายตัวอื่น
อ๋อ ครับ
ปล่อยให้มันทำงานรอความร้อนเนาะเติมใส่นี่ครับ
เขาก็เติมเติมน้ำมันเครื่องใส่หาเลยเนาะครับผู้ใหญ่
ใช่ครับมีน้ำมันเครื่องก็ใช้น้ำมันเครื่องมีน้ำมันเก่าพืชเก่า
ครับ
ก็ใช้ นะไม่ต้องเอาไปทิ้ง
น้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันพืชเก่า
ใช่ครับ
ครับผมสามารถใส่ได้หมด
ใช่ครับ
อืม เป็นของเหลือของถิ่มทั้งนั้นเลยนะครับผู้ใหญ่ครับ
ใช่ครับผม
แล้วเราก็เปิดก๊อก เปิดก๊อกค่อยๆให้ให้เพิ่นยศลงป่ะครับ
ครับ
อ๋อ ประมาณนี้
ไม่ครับ
ครับ
โอเคใช่ป่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวให้มันติดดีๆก่อน
ครับ
อ่า
อ
เห็นไหมื
ม
พอใส่มากไปมันก็ล้นเปล่า
ครับ
ต้องหยด
จุดไฟเพื่อที่จะ เพื่อที่จะไปต้มพลาสติก
ใช่ครับ
เนาะครับ ต้มพลาสติก หลังจากนั้นพลาสติกถือความร้อนเพิ่นก็จะ
ครับ
ละลายระเหยเป็นไอบ่ครับ
ครับเป็นใช่ครับเป็นไอ แล้วก็ไปกระทบกับความเย็น
ครับ
นะครับมันก็ หยดเป็นหยดน้ำเราก็มีเป็นชั้นดัก
ครับ
มันก็เหมือนดักไอ้น้ำใช่ป่ะบางส่วนมันไม่ได้ดักหมด บางส่วนที่มันเร็วกว่ามันก็ลอยขึ้นใช่ไหม
ครับ
เหมือนกาน้ำร้อนที่เราเอามือไปบังไว้เอาภาชนะไปบังมันก็หยดเป็นหยดน้ำใช่ไหม
อื ม ครับผม
มันก็เหมือนกันหลักการเดียวกันหมด
อ๋อ
นะครับ หลักการเหมือนอย่างกับถ้าคนอีสาน ใครต้มเหล้าเนาะรู้
ครับ
กันเหล้าอ่ะเขาเรียกกันเหล้าอ่ะนะเหมือนกันกั้
โอ
นกันเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่ารูปแบบใช่ไหม
ครับ
หลักการเดียวกันหมด
นี่จะเป็นตัวตัวจุดตัวต้มนะครับ พี่น้องนี่นะครับเด้อ
ครับผม
ครับ โดยใส่น้ำมันเครื่องเก่า นะครับ เติมลงในท่อนี่เพิ่นก็สิไหลไปลงผุนนะครับ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ก็สิใส่
เดี๋ยวถ้าถ้ามันเดือดอะไรพอได้ที่ได้อะไรปุ๊บเราก็ปล่อย
ครับ
ก็หยดแล้วก็ เดินไปอะไรกันได้เนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวแล้วรอ
ครับผมแต่ละครั้งนี่สิใส่เวลาต้มเวลากันโดนบ่ครับผู้ใหญ่ครับ
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับผม
ครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนปริมาณของถุงน้ำบ่ครับ
อ่าไม่ใช่ครับ เราไล่ความร้อนได้ดีครับ
อ๋อ
ถุงนั้นมันก็คือหมายถึงว่าถ้าเสร็จ ถ้าเยอะมันก็นาน
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าการติดที่ว่าน้ำมันจะออกนี่ น่าจะเดี๋ยวบอกไม่ได้เนาะ <laughs> ไปต้องดู
โอ้ ครับ
ว่ามีเกณฑ์ถ้ามันขึ้น
ต้องดูมิเตอร์
ขึ้นร้อยห้าสิบองศาเนาะ
ครับ
ร้อยห้าสิบองศาปุ๊บเอาละตรงนี้มันก็จะเริ่มเดือด
อ๋อ
เนาะ
ตัวนี้คือความร้อนเพื่อนมาครับนี่
เริ่ม ใช่ครับอุณหภูมิครับ
ครับผม แล้วผู้ใหญ่ครับ ถังนี้ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
ก็ถังสองร้อยลิตรที่มีขายทุกจังหวัดมีขายหมด
ถังสองร้อยลิตร
ใช่ครับ
ข้างล่างนี่ต้องอุดหยังบ่ครับ
ไม่ต้องมีอะไร
ไม่ต้องปิด
ใช่ครับเพียงแต่เจาะ
ครับ
ให้คือถังแบบมีฝาเปิดเอาพลาสติกลงไปได้แล้วก็ต้มให้มันเป็นไอก็คือเจาะรูตรงนี้ให้มัน
ข้างบนนี่เจาะหูตรงกลางเพื่อที่จะต่อท่อ
ครับ ครับให้มันวิ่งออก
เป็นต้องเป็นท่อเหล็กนะครับเนาะ
ใช่ครับท่อเหล็กเดี๋ยวมันจะร้อนครับ
ท่อเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วบ่ครับเนี่ย
หนึ่งนิ้วครับทุกอย่างใช้หนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วใส่ของของงอไปผุ่น
ใช่ครับ
ไอ ตัวถังนี่เขาต้องใส่อิหยังมาหุ้มบ่ครับ
ก็เหมือนกับเตาเผาถ่านใช้ฉนวนถ้าเราจะใช้
ครับ
มันก็มี megasheet กับ ceramic fiber เนาะ
ครับ
ก็ ceramic fiber อยู่กันความร้อนอยู่ข้างในก็ megasheet หรือสังกะอันนี้ใช้สังกะสีถูกหน่อยนะไม่ต้อง
ครับ
megasheet มันแพงก็ได้เนาะ เพื่อจะ save
ใช้ฉนวนกันความร้อนหุ้มทั้งหมด
ใช่ครับเพื่อให้อุณหภูมิมันร้อนได้เร็วคงที่
โอ้ครับผม
ไอ้ กลั่นน้ำมันนี่อุณหภูมิต้องคงที่ ถ้าฝืนได้ไม่ได้แต่เราต้องนั่งเฝ้าเพราะว่า
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วของระดับหลายๆร้านที่กลั่นน้ำมันเนี่ยเขาจะใช้แก๊ส
อืม
เพราะความร้อนมันจะเสถียรไงแต่ถ้าความร้อนมันตกไปปุ๊บ เนาะความร้อนข้างในกับ ไอ้ไอ้น้ำมันเนี่ย มันจะไหลลงเลยครับ
ครับผม
มันก็จะความดันมันก็จะตกลงครับ
โอ้
มันจะไม่ดันออกไป
อันนี้เขาบ่ต้องเติมฟืนเขาก็อาศัยว่าเปิดเติมน้ำมันบางนี้นะครับเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้ำมันเครื่อง นะครับเติมน้ำมันเครื่องใส่หันก็เปิดก๊อกให้เพิ่น
ใช่ครับเปิดเบาๆครับดูจังหวะครับแล้วเดี๋ยวได้ที่ปุ๊บ
ให้ ให้เพิ่นค่อยๆไหล
ครับ ก็
อืม
อันนี้ไหลเยอะเราก็ปรับลงครับ เดี๋ยวมันสืบเปลืองครับ
ไฟกำลังลุกเลยนะครับพี่น้องครับตอนนี้
ครับ คือ ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ครับ ชุดนี้ทั้งหมดนี่ลงทุนจักบาทครับ
ถ้า ผมตั้งให้คนที่ว่าถ้ามาเรียนแล้วก็ไปขายสักหมื่นห้าครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับ แต่ว่าของต้มน้ำมันที่ของส่วนที่อื่นแล้ว มันจะเป็นหลักแสนนะครับ
<laughs> ครับ
หลักแสนครับให้คนขายนะครับ
ครับ
แต่ถ้าท่านจะมาทำเองเนาะผมบอกว่า คุณไม่ต้องพกเงินหมื่นมาครับ
อืม
ไม่ถึงครับ แต่ที่ผมตั้งไว้เผื่ออยากให้ชาวบ้านที่ทำเป็นช่างชุมชนที่ทำขายได้ให้เขามีเงินใช้หน่อยเนาะ
ครับ อ๋อ
ก็ไม่แพงเนาะหมื่นกว่าบาท
ถ้าผู้ใดเป็นสร้างเฮ็ดเองทั้งหมดนี่ก็บ่ถึง
อ่า บา บาถึงครับ
ครับก็เบิ่งแล้วก็บ่บ่บ่มีหยังซับซ้อนเนาะครับเนาะ
ใช่ครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นท่อท่อหยังครับผู้ใหญ่
ท่อเหล็ก
ขนาด
เผาถ่านนั่นนะที่เขาใช้กันทุกจังหวัดนั่นนะครับ
ขนาดจักนิ้วครับนี่
หกนิ้วครับใช้ท่อหกนิ้วครับ
ท่อเหล็กหกนิ้ว
ครับ
ครับผมข้างบนกับปิดฝาให้สนิท
ใช่ครับข้างล่างก็ปิด
แล้วก็ เจาะเป็นหูต่อท่อมานะครับเนาะ
ครับ
ท่อสองท่อนี้เอาเพิ่นเฮ็ดหน้าที่หยังครับผู้ใหญ่
ก็คือมันยังไงมันก็เหลือเหมือนอย่างกับปตทไอ้
ครับ
โรงกลั่นน้ำมันที่ไปกลางทะเลนะครับ
ครับ
ที่เราจะเห็นเอ๊ะมันทำไมไอ้โรงกลั่นมันคือเผา น้ำมันทิ้งไง
ครับ
ก็เช่นเดียวกันอันนี้เดี๋ยวก็จะจุดไฟเผาถ้าแรงดันมาถ้าน้ำมันมันจะไหลออกมาแล้วมันจะเป็นตัว save ที่ไม่ให้ระเบิดเนี่ย
อ๋อ
นะเพราะมันมีแรงดันถ้าเราไม่มีทางออกปุ๊บนี่
ครับ
มันก็ตุ้มบั่มเนาะ
อื
ใช่ไหม
ม
อันนี้มันก็เดี๋ยวจะ save ว่าถ้ามันมีแรงดันปุ๊บเรารู้เลย ระบายออกไปทางนี้และข้างบนนี้จริงๆเราก็ดักได้โดยข้างบนนี้จะเป็นก๊าซครับ
ครับ โอ้
แต่วันนี้จะไม่ดักจะทำให้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นก๊าซจริงเพราะเดี๋ยวจะจุดไฟให้เห็น
ครับ
เนาะ
เพราะว่าอยู่นี่นี่ว่าไงเพิ่นมีมีแรงดันมหาศาล
ครับ
เนาะครับเนาะทานี่เพิ่นก็จะไหลออกมาตามท่อนี่แล้วมาผ่านน้ำเพื่อจะลดความร้อน
ครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็ไปออกท่อพุ่น
ครับ
นะครับข้อควรระวังก็คือ ตรงนี้บ่ครับผู้ใหญ่ครับ
เออตรงนี้มันไม่ ไม่มีปัญหานะครับเพราะมันยังไงก็
ครับ
ถ้ามันไม่มีเปลวมันมีเปลวไฟมันก็ไม่ระเบิด
ครับ
ไม่มีผมเคยเอาไฟมาจุดมันก็ไม่ระเบิดเพียงแต่ว่าดัน
อ๋อ แต่ว่า
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของไฟมันแต่เรื่อง น่าเป็นห่วงก็คือแรงดัน
ครับ
ดังนั้นส่วนใหญ่โรงกลั่น กลั่นเหาะกลั่นน้ำมันจากพลาสติกนี่ไม่มี ยากที่ว่าเอาว่าจะเห็นว่าเขาระเบิด
ครับ ส่วนนี่เราต้องปิดให้แน่นเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ปิดให้แน่นครับ
ต้องบ่ให้อากาศออกอากาศเข้าบ่ให้แห้งดันออก
ครับ ครับ ขอแรงก่อนเนาะ
อันนี้เร่งไฟเต็มที่แล้วนะครับผู้ใหญ่
จะได้เร็ว ครับมาดูครับว่าเร่งแรงไม่แรงนี่นี่ผมปรับขึ้นเพื่อให้เร็วครับ
เร่ง เร่งเร่งไฟเต็มที่ ครับ
จริงๆไม่ต้องเร่งก็ได้ก็เดี๋ยววันนี้ต้องเร่งหน่อย
ครับผม
เนาะเห็นไหม จะดูที่ไฟครับ
โอ้
มัน control ได้ไงจะเบาเร่งได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นฟืนแล้วก็ลำบากเนาะ
อืม
ที่จะเราจะเร่งมันนะ
ผู้ใหญ่ครับขออนุญาตถามเอาจุดเริ่มต้นผู้ใหญ่ที่ที่มาเฮ็ด สิ่งประดิษฐ์เครื่องกลั่นน้ำมันเองนี่ครับเริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
ผมจริงๆผมไม่ใช่ เกษตรกรนะ
ครับ
ผม ส่วนใหญ่อยู่ในเมือง
ครับ
และครั้งหลังสุดผมก็ทำธุรกิจเรื่องบ้านที่ดินเห็นไหมเริ่มแล้วครับ
เฮ้ย มาแล้ว
<laughs> เร็วเนี่ยเร่งไวครับอันนี้วันนี้ไวครับ
โอ้ เมื่อกี้เร่งไฟนี่มาแล้วครับ
มันอยากจะโชว์ครับ ใช่ครับ
ฟดบุกบุกเลย
น้ำมันเริ่มจะไหลออกครับ
โอ้ว่าครับ
ใช่ไหมมันมีดันครับเห็นไหม
ครับเอาผู้ใหญ่เฮ็ดมาจักปีครับนี่ครับ
ผมทำตั้งทำเรื่องพลังงานมายี่สิบกว่าปีครับ
ยี่สิบกว่าปี
ครับตั้งแต่มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
แล้วก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำได้รางวัลถ้วยพระราชทานได้เข้าเฝ้าพระเทพเนาะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
โอ้โห ครับ
รางวัลผู้นำวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
เนาะเยอะแยะนะครับ
อืม
ครับ
โอ้นี่แสดงว่าเขาเขาเริ่มกันตัวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับครับเริ่มกันเอาวันนี้มีให้เห็นละ
โอ
น้ำมัน
้
<laughs> ถ้าไม่มีอันนี้เมื่อไหร่ละน้ำมัน
เมื่อกี้นี่เขาเขาใส่ไปนะสิประมาณจักกิโลครับผู้ใหญ่ถุงพลาสติก
มีน้อยมี
ถึงถึงกิโลไหมครับ
อ่าน่าไม่ถึงครับไม่ถึงกิโลครับ
ไม่ถึงโดยปกติเอา
เดี๋ยวพี่มาดูนี่
ถุงพลาสติกหนึ่งกิโลนี่เราจะได้น้ำมันเท่าไหร่ครับ
มันมันไม่ได้คำนวณหนึ่งกิโลนะ
ครับ
มันจะคำนวณถุงพลาสติกยี่สิบกิโล
ครับ
จะได้น้ำมัน ดีเซล สิบถึงสิบสองลิตร ได้น้ำมันก๊าซ ครึ่งถึงหนึ่งลิตร ได้น้ำมันเบนซินหนึ่งถึงสองลิตร
โอ
จะอยู่ตรง้นี้เยอะครับ
แสดงว่าประมาณสิบสี่ลิตร
ใช่ครับประมาณนึงครับ
ถุงพลาสติกโอ้จุดจุดแหละครับพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวก่อนครับยังครับยัง
อ่ามีล่มมีล่มมีลมครับ ถุงพลาสติกยี่สิบครับ
ยังไม่เต็มที่เนาะ ก็มีแค่นั้นเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวให้มันไอเต็มที่ก่อน
ถือว่าได้หลายอยู่นะครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ
ถุงพลาสติกยี่สิบกิโลได้น้ำมันประมาณสิบสาม สิบสี่ลิตร นะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตถามนิดนึง ไอ้ก๊อกก๊อกผู้ใหญ่นี่ครับทำไมมันต้องโค้งอย่างนี้ครับ
กันให้มัน ถ้ามันมีตะกอนให้มันลง
อ๋อ
ใช่ไหม <laughs> มันจะได้สะอาดเร็วขึ้นไง
ครับ แทนที่เขาสิเฮ็ดตรงๆ
<laughs>
ครับอันนี้อันนี้ใส่ก๊อกเป็นอัน ของอีหยังครับก๊อกหัวแก๊สบ่ครับเนี่ย
ก็เฮ้ยก๊อกหัวอะไรเนาะไอตัวฉีดน้ำไง
หัวแก๊ส โอ
ของเกษตร้กรทั้งนั้นนะ <laughs> คือคือคือมีอะไรอยู่ในบ้านเรานั่นน่ะพยายามใช้ตัวนั้นได้ครับ
โอ้บ่ครับ โอ้ เหตุผลที่เฮ็ดงอๆกับเพื่อเพิ่นมีตะกอนมันก็จะได้มาตก
เอา ใช่ครับตรงตะกอน
ครับผม เอาผมถามนิดนึงน้ำมันที่เฮากันได้มานี่เป็นน้ำมันดีเซลนี่บริสุทธิ์แค่ไหนครับ
มันก็ มันมันคือน้ำมัน
ครับ
จริงๆแล้วน้ำมันมันก็จะดำเนาะ
ครับ
แต่นั่นก็คือมันจะถามว่าบริสุทธิ์แค่ไหนมันผมตอบไม่ได้แต่ว่า เพราะไม่ใช่โรงน้ำมันเนาะแต่เพียงแต่ว่า
<laughs>
เราเข้าใจในเรื่องของเขาเรียกค่าออกเทลเนาะ
ครับ ครับ
ดังนั้นการเผาไหม้ที่แรงเบาเนาะ ในเครื่องยนต์มันต่างกันใช่ไหม
ครับ
ดีเซลค่าออกเทลมันต่ำ จุดไฟแล้วมันจะมีควันเนาะ
ครับ
ใช่ไหมแต่มันใส่เครื่องยนต์ดีเซลได้
อืม
แต่ไปใส่เบนซินไม่ได้แต่ ไอ้น้ำมันเบนซิน มันจุดไฟแล้วโอ้บุ๊บเลยเนาะ
ครับ
ดังนั้นเราก็จะเช็คจาก
อ๋อ
ที่เราได้น้ำมันมาเดี๋ยวเราจุดดูไงฮะ
ครับ
เนาะ
แต่ว่าเวลาไปใส่ครับเครื่องยนต์เครื่องอหย่างยังสิบ่มีปัญหาแม่นบ่ครับ
<laughs> ใช่ครับเดี๋ยวเราก็ใช้ก็ไปสตาร์ท
ครับ อันนี้
สตาร์ทสมมุติว่าถ้ามันเป็น เครื่องดีเซลเนาะ เราไปใส่น้ำมันจากเครื่องยนต์สูบน้ำดีเซลเนาะมันสตาร์ทไม่ติด
ครับ
ก็อย่าตกใจครับ เอาไปปรับเพิ่มสองทูเข้าไปครับ
อ๋อ
แสดงว่าน้ำมันที่เราได้นั้นมันติดมันไวไฟไปครับ มันเหมือนกึ่งเข้าไปอยู่ในอะไรมันไปเบนซินนะครับ
ครับ
ดังนั้น สองทูถ้า เราเอาไปใส่กับ อ่าเบนซิน มันไม่ค่อยติดหรือมันไม่ติดเราก็ ผสม อะไรนะเก้าห้าครับ
อืม
ใช่ไหม
แสดงว่าคาเพิ่นสิได้นี่เพิ่นสิอยู่ก้ำกึ่ง
ใช่ครับแต่ถ้าเราคัดแยกให้มันเรียบร้อยดีได้พลาสติกที่มันได้มาตรฐานเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเยอะๆเรามีทางเลือกแต่ถ้าเรา
เนาะครับเนาะ
มีพลาสติกไม่เยอะนี่มัน มันจะมันมันก็จะรวมไปหมดไงครับ
อ๋อครับผมว่าไงมันก็สิปนกันเนี่ยก็สิมีเบนซินมาปนนิดนึง
ครับ
ครับแต่ว่าวิธีแก้คือผู้ใหญ่บอกว่าให้เติมน้ำมันสองที่
ใช่ครับ
บอกครับถ้าสมมติว่ามีพี่น้องเอาไปกลั่นปุ๊บแล้วไปเติมเครื่องตัดหญ้า
ก็เครื่องตัดหญ้าเป็นเบนซินก็ใส่ อ่ามันสัดส่วนก็คือน้ำมันจากนี่เจ็ดสิบแล้วก็ อ่าเก้าห้า
สามสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อครับครับครับ
สามสิบครับ อ่าแล้วนะถึงจะห้าสิบห้าสิบเออมันก็ยังดีกว่า
ครับ
ลดลดไปได้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
เพราะน้ำมันมันแพงนี่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแค่รถเราให้เราบาทหนึ่งโอ้โหขีดขึ้นเลยเนาะ
ดี
น้ำมันเกินกว่าสามสิบบาทโอ้โหเดี๋ยวนี้ไปไหนก็ลำบากเนาะ
<laughs> ครับ ดีกว่าดีกว่าเอาขยะไปเผาทิ่ม
ใช่ไหม อ่า และ นะครับและสำคัญเราก็ไม่เป็นตกจำเลยของการเผา
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ไม่ตกจังหวัดเราก็จะอำเภอเราก็ไม่ตกเป็นจำเลยของคนทำให้
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับผม
บ้านเราก็น่าอยู่
อืม
ไม่มีขยะ
ครับ
เพราะว่าเราไปเก็บหมดนะครับเพราะมันมีค่าไงครับใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีค่ามันก็จะสกปรกทั้งประเทศแล้วคุณภาพชีวิตก็ดีด้วยนะ
อืม <laughs> อืม ครับ เอาหลังจากเฮาอ่า เผาขยะเนาะผู้ใหญ่เนาะเผาพลาสติก
ครับ ครับ
ประมาณใช้เวลาไม่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับเนาะ
ใช่ครับ
ได้น้ำมันออกมาแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่สามารถเอาไปใส่ได้เลยป่ะครับผู้ใหญ่
ก็ควรจะทิ้งไว้ให้มันตกตะกอน
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเอาไปใส่เครื่องยนต์เนาะ มันก็จะต้องให้สะอาดหน่อย
ครับผม
นะครับนั่นก็คือเอาทิ้งไว้สักสองสามวันนะสีสีมันก็จะตกชั้นสวยอย่างนี้นะ
ครับ โอ้
มันก็เหมือนน้ำส้มขวดไม้อะใช่ไหมทิ้งไว้หน่อยแล้วก็เอาผ้าขาวบางกอง
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเราปนไปหลายอย่างไม่มั่นใจว่ามันมีกรดอะไรพวกนี้สูงไหมกรดนั้นมันก็จะไปทำให้กัด ไอในกรดนั้นส่วนใหญ่ที่เยอะๆก็คือขวดน้ำ
ครับผม
ควรจะแยกออกต่างหากเพราะพวกนี้กรดสูงเนาะมันก็จะไปกัดไอ อะไรครับพลาสติกไง ที่มันเป็นยางพลาสติกไอถ้าเป็นเครื่องสูบน้ำมันก็จะไปไปกัดตัวแยกตัวแยกจะแตกไวครับ
อ๋อ ครับ
มันแตกไวนั่นเองตัวที่แยกน้ำมันืนะใช่ไหมพลาสติกอย่างนั้น
อ ม ครับ
ดังนั้น อย่างนี้เดี๋ยว เราดับอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนจะไปแล้วเราก็จะไป เพราะว่าอยู่เครื่องสูบน้ำเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่เครื่องสูบน้ำดูเนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้สิไปใส่งานจริงเลย ครับผม
เอาเอาให้ครบกระบวนการ
ครับเอาผู้ใหญ่ครับบานตานี่พี่น้องหลายๆคนกังวลเฮ็ดจังซี่บานนี้เขาสิบ่มาจับเฮาบ่ครับต้มน้ำมันใส่เอง
นะครับ ไม่ครับ
ครับ
เราก็บอกเราจัดการเรื่องขยะพลาสติกครับ
ครับ
เพราะทุกที่นโยบายของรัฐก็ต้องการให้ชุมชนจัดการขยะนี่คือการจัดการขยะที่มันปิดช่องว่าง มันครบวงจรจริงๆครับ
ครับ
ดังนั้นการจัดการขยะ ถ้ามันไม่มีอะไรที่เป็นค่าตอบแทนของ ของชาวบ้านเนาะชาวบ้านก็ขี้ค้านจับใส่รวมกันโยนไปให้อบตอย่างเดียวฮะอบตทำไม่ดีก็ด่าอบตไงแต่นี่เป็นืการฝึกของเราว่าเราควรแยกเหมือนที่เราได้ข่าวว่าแยกแยกแยกเสร็จออกมาแต่นั้นเวลาแยกแยกเสร็จเราจะเห็นแต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่จะบอกว่าเออค่าแยกดีๆแล้วอบตเอารถมาปุ๊บก็เอาเทใส่ในลำเดียวกันเนาะเอาไปรวมกันอยู่ดีไงแต่ถ้าถ้าเราตอนนี้เรามี
อืม ครับ อ ม ครับ
ความรู้เรื่องของการผลิตน้ำมันจากขยะพลาสติก มันไม่มีกฎหมายข้อไหนที่เอาขยะเพราะว่าขยะเราไม่ได้เอาน้ำมันไปขายไม่ผิดกฎหมายครับแต่เราทำไว้ใช้
ครับ อืม
ไม่มีใคร มาเอากฎหมายข้อไหนมาห้ามเราไม่ได้หรอกครับ
ครับผม
นะแล้วมันก็ช่วยรักษาเรื่องของ ขยะ ที่ถุงพลาสติกอยู่ข้างถนน
อืม
ถุงพลาสติกที่ขายไม่ได้
ลดปัญหาเนาะครับเนาะ
ใช่ไหม ลดปัญหาเรื่องขยะ นะครับ
สีนี่ก็คล้ายน้ำมันในปั๊มเลยนะครับ
ครับ ลองดมดูครับว่าใช่ไหมเอานะ
<laughs>
มันก็จะกลิ่นเหมือนที่ได้
ครับ
กลิ่นคล้ายๆพลาสติกกันนะ เนาะ
โอ้ อันนี้มันกลิ่นน้ำมัน
อ่า
น้ำมันดีเซลเลยนะครับเนี่ย
อ่าคล้ายๆกัน
โอ้โห
มัน มันเหมือนมันเหมือนกันลอง
กินคือคือน้ำมันดีเซลเลยครับพี่น้องนี่นะครับผู้ใหญ่เนาะ
อ่า มันก็พลาสติกมัน
คือคือคือน้ำมันดีเซลเบนซินเลย
มันเพี้ยนนิดๆเนาะ
ครับเดี๋ยวถ้าถ้าเราเปิดอีกนี่จะออกอีกไหมครับเนี่ย
อ่าเพี้ยนนิดๆมันก็
ครับ โอ้โอ้ยังมีอีกอยู่ครับพี่น้องผมยังไหลมาอีกครับ
ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ
ขนาดมันมือนี้คือว่าขยะเฮาใส่ไปเข้าไปหน่อยๆครับพลาสติกหน่อยๆครับ
นะ ใช่เพราะว่าไม่มีก็ดูที่มันไหลออกมาครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับนี่ครับใส่ได้จริงลงทุน
ใช่
ไม่ถึงหมื่นบ่ครับนี่เครื่องนี้
ใช่ครับผม
บ่หอดหมื่น
ถ้าจะซื้อก็จะขายแพงๆหมื่นห้า
ครับ
เนาะ
ฮะ
ใครว่ารวย
เอาผ
ซู้อ
้ใหญ่ครับสุดท้ายอยากให้ผู้ใหญ่ฝากอีหยังถึงท่านผู้ชมนะครับ
ผม แนวทางอย่างนี้ ที่นี่ ก็ถ้าสนใจก็มาเรียน ผลิตเองได้สร้างเองได้เนาะ เราเราต้องการให้ ให้พวกเราช่วยกันรักษาชุมชนเรื่องจัดการกันขยะเนี่ยแต่ซึ่งรัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆที่ทำเรื่องการจัดการขยะเรื่อง zero waste นะแต่มันมันยังมีช่องว่างกับขยะที่ขายไม่ได้ที่ยังเป็นปัญหาที่เราเห็นทั่วข้างถนนพลาสติกปลิวว่อนไงนั่นก็คือน้ำมัน ถ้าเรารู้ว่าขยะนั้นเป็นน้ำมันเราก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้เพราะมันเป็นประโยชน์กับ เราที่จะเอาไปใช้กับเครื่องยนต์การเกษตร นะครับแล้วก็เด้งที่สองก็ทำให้หมู่บ้านชุมชนเราเป็นหมู่บ้านที่รักษาสิ่งแวดล้อม ขยะนั้นก็จะไม่ไปเป็นมลพิษเป็นพิษเป็นภัยกับเรื่องการเลี้ยงสัตว์เรื่องแพะเอาไปกินวัวเอาไปกินพลาสติกเข้าไปนะครับ
ครับ
นะครับดังนั้น มันมันขบวนการมันก็เบ็ดเสร็จหมดนะครับก็เบ็ดเสร็จ
อืม
ในเรื่องของ ขยะในครัวเรือน นั่นคือถ้า อา อาหารที่บูดเน่าก็เอาเป็นแก๊สทำเป็นแก๊สชีวภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็ ทำส่วนที่เหลือมันก็จะได้ปุ๋ยได้น้ำหมักอะไรไปด้วยนะแล้วก็ส่วนที่ขายได้ก็ขาย นะดังนั้นในหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของ โครงการว่า ขยะทองคำ
อืม
ดังนั้นมันจะไม่เป็นขยะเลยครับมันเป็นทองคำหมดครับ
ครับผม
นะ
มีค่านะครับเนาะ
ครับ
ใช้ประโยชน์ได้จริงเฮ็ดได้จริงเด้อครับผู้เนี่ยเอา
ครับผม
ขออนุญาตขอช่องทางการติดต่อนะครับเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากมาศึกษาดูงานหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ก็ ศูนย์แปดห้า ศูนย์ห้า หนึ่งสองสี่เก้าสองหรือมาไม่ได้ก็เปิดดูในเฟซเว็บไซต์นะ ผู้ประสิทธิ์ตะการฤทธิ์ครับ
ครับผม
และจะมันจะเด้งออกมาครับเด้งเลยครับเมื่อวาน
ครับ
คนจากหลายจังหวัดมากดก็เออเด้งออกมาจริงๆครับ
อ่าสามารถ
ก็จะมีรูปรูปผมรูปคนแล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่มีเทคโนโลยีชุมชนนี่หลากหลายเนาะเตาหลายๆอย่างเต็มไปหมดเลย
ครับ สุดยอด
นะเป็นรูปอย่างนั้นนะ
แล้วก็ Facebook ก็ชื่อเดียวกันนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผู้ใหญ่ประสิทธิ์ตการฤทธิ์เอาโอเคมาเดี๋ยวขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับ
เอาเมียน ครับผม
ขอบคุณผู้ใหญ่ประสิทธิ์ตการฤทธิ์นอกจากนี้เพิ่นก็ยังมีพลังงานถ่านต่างๆเยอะแยะครบวงจรเลยครับพี่น้องอยู่นี่ครับ
ครับผม ปิดก่อนเนาะ
มอเตอร์ไซค์ใช้ถ่านหรือว่าก๊าซหุงต้มเฮ็ดแก๊สใส่โดยใส่พลังงานถ่านนะครับผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวจะพอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ